สังหารรัชทายาทและองค์ชายสาม จางซุนกำลังต้มยา ข้าควรออกไปข้างนอกไหมเนี่ย ท่านเซินนี่มันบ้าเกินไปแล้ว มันเป็นการกบฏต่อสวรรค์ ก่อนหน้านี้ก็ได้ต่อสู้กับตระกูลถังในเมืองซวนหวู และพ่อของข้าจางฉง หลังจากได้รับชัยชนะอันยิ่งใหญ่ เขาได้เข้าสู่เมืองหลวงเพื่อต่อสู้กับตระกูลซู ตอนนี้ซูหนานยังมีชีวิตอยู่ และวางแผนจะฆ่ารัชทายาทและองค์ชายสามอีกงั้นเหรอ หลังจากกำจัดรัชทายาทและองค์ชายสามแล้ว ครอบครัวจีนของข้าจะมีความสงบสุข และจะมีเสถียรภาพในระยะยาวอย่างแท้จริง แล้วข้าจะเกษียณและใช้ชีวิตกับมู่หลานตัวน้อยของข้า เจ้าบอกข้าเรื่องนี้จริงๆงั้นเหรอ ข้าก็เป็นคนตระกูลเจ้าชายเหมือนกัน แม้ว่าองค์รัชทายาทจะมีข้อบกพร่องหลายประการ แต่พระองค์ก็ยังเป็นเจ้าชายน้อยที่มีความสามารถ และการสืบราชบัลลังก์ของพระองค์จะส่งผลต่อสถานการณ์โดยรวมของราชอาณาจักรเย่มากกว่า ท่านจางเขาต้องการขโมยเมียข้า บอกได้เลยว่าเพราะเขาเป็นรัชทายาท ไม่เช่นนั้นครอบครัวของเขาคงตายกันหมดแน่ กล้าดีไงถึงพูดแบบนั้น แน่นอนว่าความคิดของรัชทายาทนั้นผิด แต่หลังจากการต่อสู้กับซูหนาน เขาก็ควรละทิ้งความคิดที่ไม่ดีนี่ อย่างไรก็ตามกษัตริย์ชื่นชมเจ้ามาก และด้วยความสัมพันธ์ของเจ้ากับเจ้าหญิงหนิงเหยียน บางทีอนาคตเจ้าอาจจะเป็นลูกเขยร่วมฝ่าบาทได้ ท่านจางเจ้าชายลงมือแล้ว กูโถหวนลอบสังหารพ่อตาข้า กูโถหวนคือคนของเจ้าชายงั้นหรือ ใช่ ความขัดแย้งนี้ไม่อาจกลับคืนได้และจะไม่มีวันสิ้นสุด ข้าสืบเชื้อสายมาจากเจ้าชายและตระกูลจู แม้ว่าตาประทับนี้จะไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้ แต่ข้าก็ไม่ต้องการเป็นศัตรูของเซินหลังอย่างแน่นอน ท่านจาง เจ้าได้มีส่วนสนับสนุนอย่างยิ่งใหญ่ในครั้งนี้ ฝ่าบาทจะทรงแต่งตั้งเจ้าเป็นผู้ว่าราชการมณฑลเทียนซีโดยตรง หากเจ้าเข้าร่วมตำแหน่งผู้ว่าราชการมณฑลเทียนซี ร่องรอยของสายเลือดเจ้าจะฝังแน่นในตัวเจ้ามากขึ้น เจ้าต้องการอยู่ห่างจากปัญหาใช่ไหม เป็นไปไม่ได้ ใต้เท้าเปี้ยนเสียวไม่ได้ต้องการให้ข้าไปที่หยานโจวเพื่อทำหน้าที่เป็นผู้ว่าการเสมอไปหรือ แล้วข้าจะไปที่หยานโจว ท้ายที่สุดแล้วหยานโจวเป็นเพียงรัฐพิเศษที่มีเพียงสามมณฑล ซึ่งเป็นพื้นที่ที่มีขนาดเล็กกว่าครึ่งหนึ่งของมณฑลเทียนซี และตำแหน่งอย่างเป็นทางการยังต่ำกว่าหนึ่งระดับอีกด้วย อย่างน้อยข้าก็ไม่จำเป็นต้องเป็นศัตรูของท่านเซินแต่ถ้าข้าทำแบบนั้นข้าก็จะกลายเป็นคนทรยศต่อฝ่ายของเจ้าชาย ท่านผู้ว่าการมณฑลเทียนซีใต้เท้าเหลียงขอเข้าพบขอรับ คนคนนี้มาเร็วจริงๆ รีบช่วยข้าหน่อย ข้าจะไปพบใต้เท้าเหลียง มีก้ามีก้าไม่ต้องลุกหรอก ผู้บัญชาการหลักมณฑลเทียนซีเหลียงยงเหนียน ท่านจางเป็นข้าราชการที่มีเจ้าธรรมของประเทศ ได้รับบาดเจ็บสาหัสจะลุกขึ้นได้อย่างไรกัน บุคคลนี้มีภูมิหลังครอบครัวที่ยอดเยี่ยม พ่อของเขาเป็นที่ปรึกษาของหนิงยวนเซียน หลังจากที่หนิงยวนเซียนขึ้นครองบัลลังก์เหลียงผู้นี้ก็ได้รับการสถาปนาเป็นขุนนางด้วย เขาไม่เพียงแต่มีชาติกำเนิดที่สูงศักดิ์เท่านั้น แต่ยังเป็นจินซีชั้นสองอีกด้วย เป็นผู้มีความสามารถรอบด้าน ทั้งในเรื่องกิจการพลเรือนและการทหาร ถึงแม้คนเช่นนี้จะได้รับคำสั่งจากกษัตริย์ให้เป็นผู้นำกองทัพปราบปรามกบฏของตระกูลซูถึงสามครั้ง แต่เขาก็ล้มป่วยหนักถึงสามครั้ง เขาไม่ได้ทำอะไรเลยนอกจากฉีกแถลงการณ์หลายครั้งด้วยความโกรธ บุคคลนี้เป็นเจ้าหน้าที่ของซูมาโดยตลอด และยังแสดงตนเหมือนเป็นผู้นำระดับสูงของกลุ่มซูด้วย แม้ว่าเขาจะเงียบไปทันทีหลังจากการกบฏของซูหนาน แต่เขาก็อาจจะหวังว่าตระกูลซูจะได้รับชัยชนะ หากซูชนะเขาจะได้เลื่อนยศขึ้นและได้รับบรรดาศักดิ์ แต่หากกษัตริย์ชนะเขาจะเดือดร้อนอย่างแน่นอน ด้วยปฏิบัติการอันน่าทึ่งของเซินหลาง ไม่เพียงแต่เหลียงยงเนียนจะหายจากอาการป่วยร้ายแรงเท่านั้น แต่ยังนำกองกำลังทหารมากกว่า สี่พัน นายเข้าโจมตีด้วย เซินหลางคนนี้ช่วยจางฉงเอาชนะกองกำลังหลักของพันธมิตรตระกูลซูได้สำเร็จ ข้าไม่สามารถรอให้ถูกฆ่าได้ แม้ว่าในใจเขาจะเกลียดจางฉงและเซินหลางมากก็ตาม แต่ใบหน้าของเขากลับแสดงให้เห็นถึงความรักใคร่มาก ท่านจางอย่าเพิ่งลุกเถิด ความเจ็บปวดมาเหมือนภูเขาถล่มและเป็นเหมือนด้ายที่ถูกดึงออก นี่เป็นสิ่งที่ข้าเข้าใจดีที่สุด ข้าเจ็บปวดทรมานมาเป็นเวลาครึ่งปี และรู้สึกเหมือนกับว่าข้าไปถึงประตูแห่งนรก ท่านจาง เหตุใดจึงเกิดเรื่องนี้ขึ้น ตอนที่ข้าพบท่านในเมืองหลวงเมื่อไม่กี่ปีที่แล้ว เจ้ายังอยู่ในช่วงรุ่งเรือง แต่ตอนนี้เจ้าดูอิดโรยมาก เหลี่ยมจริง ไม่กี่ปีที่ผ่านมาเจ้าเหลียงยงเหนียนนี่เป็นผู้ว่าราชการมณฑลเทียนซี ในขณะที่จางฉงเป็นเพียงเจ้าหน้าที่ระดับห้าในกรมตรวจสอบ และท่านไม่ได้แม้แต่จะมองเขาด้วยซ้ำ นี่คือท่านเซินใช่หรือไม่ น้อย เจ้าเป็นแค่เจ้าเมืองธรรมดาธรรมดา เจ้าไม่มีคุณสมบัติที่จะยืนต่อหน้าผู้ว่าราชการมณฑลอย่างข้า แล้วตอนนี้เจ้ายังยืนอยู่เฉยๆ โดยไม่ได้ยืนขึ้นทำความเคารพด้วยซ้ำ เซินหลางเจ้าบัดซบนี่ โชคดีที่จางฉงยังมีสติอยู่ เมื่อข้าได้ยินมาว่าซูหนานกำลังวางแผนกบฏ ข้าก็ตกใจกลัว และรีบสวมชุดเกราะและขึ้นมา เตรียมรวบรวมทหาร เพื่อปราบปรามกบฏและสนับสนุนท่านจาง ทั้งหมดเป็นความผิดของข้าเพราะร่างกายของข้าที่อ่อนแอ แทบจะยืนไม่ไหว และเกือบจะตายบนเตียง ขณะนี้ข้ารู้สึกดีขึ้นแล้ว ข้าจะนำกองทัพจำนวน สี่พัน นายไปปราบปรามกบฏ ผู้ว่าช่างจงรักภักดี ข้าผู้นี้รู้สึกว่าข้าไม่สามารถจัดการเรื่องทั้งหมดนี้ได้ด้วยตัวคนเดียว เมื่อผู้ว่าการมาถึง การป้องกันเทศมณฑลไปเย่ก็จะถูกส่งมาเป็นหน้าที่ของท่าน ข้าจะกล้าดียังไง ทุกอาชีพมีความเชี่ยวชาญเฉพาะของตนเอง ท่านจางเป็นนายพลที่มีชื่อเสียง ดังนั้นการป้องกันเมืองไปเย่จึงตกอยู่ที่เจ้าแน่นอน ทหารห้าพันนายที่ข้านำมานั้น ได้ถูกส่งมอบให้ท่านจางเรียบร้อยแล้ว ข้านำมาแต่หูไม่ได้นำปากมาด้วย ห้าพันกองทหารงั้นหรือ โถโถ หยุดโอ้อวดเถอะ ถึงแม้ว่าเจ้าจะพานักวิ่งยามเมนทั้งหมดมาที่นี่ ยังมีจำนวนมากกว่า ห้าพันคน ผิงซีป๋อเจิ้งถัวมาแล้ว ท่านจางทำไมเรื่องนี้ถึงเกิดขึ้น ไม่มีปัญหาแล้ว หนุ่มน้อยเจ้าต่อสู้อย่างดีในศึกครั้งนี้ และไม่ทำให้ส่วนบุตรต้องอับอาย เจิ้งถัวข้าอยากจะโบกเจ้าจริงๆ เจ้ากำลังแกล้งทำเป็นฮีโร่เพื่อใครอยู่ เจ้าแกล้งทำเป็นผู้อาวุโสที่น่าเกรงขามขนาดนี้ให้ใครดูงั้นเหรอ ผู้ว่าการเหลียงก็มาที่นี่ด้วยงั้นเหรอ เออ ขออภัยด้วยขอรับ ข้าเพิ่งมีการต่อสู้ครั้งใหญ่ ส่วนตัวแล้วข้าได้นำกองทัพจำนวน หนึ่งหมื่นหกพัน นาย ไล่ล่าซูซานเป็นระยะทางหลายร้อยไมล์ และโจมตีเขาอย่างหนักจนเขาต้องละทิ้งชุดเกราะและอาวุธไป และปล่อยให้เขาส่งเสียงหอนราวกับผี ขณะนี้จำนวนทหารของเขาที่หนีกลับไปอย่างคฤหาสน์เจิ้นหยวนมีไม่เกิน สามพัน นาย เฮ้อ ไอ้ขี้โมอีกคนมาอวดความสำเร็จของเขาอีกแล้ว ผู้ว่าเหลียงท่านนำทหารมาด้วยกี่นาย ห้าพัน นาย ด้วยวิธีนี้เราจึงมีกำลังร่วมรบ สามพัน นาย ครั้งนี้ซูหนานพ่ายแพ้อย่างยับเยิน และกองทัพของเขาน่าจะมีน้อยกว่า ห้าพัน นาย แต่ปราสาทเจิ้นหยวนนั้นแข็งแกร่งและยากต่อการโจมตี มาหารือกันว่าจะโจมตีอย่างไรต่อไป ผิงซีป๋อเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านกลยุทธ์ทางการทหาร กรุณาบอกข้าเกี่ยวกับเรื่องนี้ด้วย แม้ว่ากองทัพหลักของกลุ่มซูจะถูกทำลายไปแล้วก็ตาม แต่ที่ซ่อนของพวกเขายังคงอยู่ และการต่อสู้ครั้งสุดท้ายนี่ถือเป็นสิ่งสำคัญอย่างยิ่ง งูไม่สามารถอยู่รอดได้หากไม่มีหัว ดังนั้นข้าคิดว่าก่อนอื่นพันธมิตรของเราจะต้องเลือกผู้บัญชาการ เจิ้งถัวเป็นคนเจ้าจี้เจ้าการ และเผด็จการมากขนาดนั้นเลยงั้นเหรอ ก่อนหน้านี้เจ้าแสร้งทำเป็นปฏิบัติตามประสงค์ของกษัตริย์ แต่ลับหลังเจ้ากลับฝ่าฝืน เล่นตามซูและไม่ช่วยจางฉง เกือบจะทำให้สถานการณ์สงครามทั้งหมดพังทลายลง และนำความหายนะมาสู่ราชอาณาจักรเย่ เพื่อที่จะเอาชนะความยากลำบากนี้ เจ้าควรขอร้องข้าและจางฉงให้ช่วยเจ้าในการบรรลุความสำเร็จอันยิ่งใหญ่ในการปราบปรามกบฏของซูหนาน ข้าไม่คาดหวังว่าเจ้าจะเข้ามารับตำแหน่งผู้นำและควบคุมทั้งรัฐบาลผสมได้ มันเป็นสไตล์ของขุนศึกจริงๆ เขาจะถอยหนีเมื่อต้องต่อสู้ แต่จะกลายเป็นหมาดุร้ายและก้าวร้าวอย่างมาก เมื่อต้องต่อสู้เพื่อชื่อเสียงและผลประโยชน์ ใช่ ใช่ ใช่แล้ว ถ้าชื่อไม่ถูกต้อง คำพูดก็จะไม่ออก ในการต่อสู้ครั้งสำคัญนี้เพื่อกำจัดซูหนาน พันธมิตรของเราจำเป็นต้องเลือกผู้บัญชาการสูงสุด ท่านเหลียงเป็นผู้ว่าราชการมณฑลเทียนซี ทรงดำรงตำแหน่งและยศสูงสุด ข้าแนะนำให้ผู้ว่าการเหลียงเป็นผู้บัญชาการทหารสูงสุดกำลังผสม ไม่หรอกข้าเป็นข้าราชการพลเรือน ไม่เคยสู้รบในสงคราม จะมาเป็นผู้บังคับบัญชาสูงสุดของกองกำลังผสมได้ยังไง ข้าแนะนำใต้เท้าเจิ้งถัว เจ้าผ่านการสู้รบมานับร้อยครั้ง เป็นแม่ทัพที่มีชื่อเสียงดำรงตำแหน่งทางการทหารสูงสุด และมีจำนวนทหารภายใต้บังคับบัญชามากที่สุด ตำแหน่งผู้บัญชาการทหารสูงสุดแห่งกองกำลังผสมจะต้องเป็นของท่านเอง สองคนนี้กำลังร้องเพลงเดียวกันและพยายามใช้เหลี่ยมยึดอำนาจ ผู้ว่าการจางฉงเจ้าเหมืองเส้นหลางพวกเจ้าทั้งสองมีสิทธิ์พูดเช่นกัน แม่ทัพเจิ้งถัวเป็นผู้ที่เก่งที่สุดในด้านการทหาร เขาไม่ควรเป็นผู้นำกองทัพผสมงั้นหรือ ข้าไม่คิดอย่างนั้น เอ๊ะ การหักหน้าใครสักคนในราชการแบบนี้มันไม่เหมาะสมหรือเปล่า ฮ่าฮ่าฮ่า ท่านเซินพูดถูก ข้าไม่เหมาะสมที่จะเป็นผู้ว่าราชการทหารสูงสุดของกองกำลังผสม ควรให้ผู้ว่าการเหลียงเป็นผู้ทำหน้าที่นี้ อาชญากรทั้งสองได้ตกลงกันโดยปริยายแล้วว่าตราบใดที่พวกเขาได้รับตำแหน่งหัวหน้ากลุ่มพันธมิตร ขั้นตอนต่อไปก็คือการกำจัดซูหนาน ด้วยวิธีนี้กษัตริย์จะไม่สามารถลงโทษพวกเขาทั้งสองคนได้ ดังนั้นเจิ้งถัวจึงมุ่งมั่นที่จะดำรงตำแหน่งผู้บัญชาการทหารสูงสุด แต่หากเขาทำล้มเหลว มันก็ไม่สำคัญหรอกว่าเหลียงยงเหนียนจะได้รับมันหรือไม่ เพราะเหลียงยงเหนียนนั้นมีความผิดมากกว่าในสายตาของกษัตริย์ ข้าคิดว่าท่านเหลียงยงเหนียนก็ไม่เหมาะสมเช่นกัน ท่านจางฉงได้ต่อสู้อย่างยอดเยี่ยมในศึกครั้งนี้ แม้ว่าตำแหน่งของเขาจะต่ำกว่าก็ตาม แต่ก็ไม่ใช่เรื่องที่เป็นไปไม่ได้ที่เขาจะสามารถดำรงตำแหน่งผู้บัญชาการทหารสูงสุดได้ เพียงแต่ท่านจางกำลังป่วยอยู่บนเตียง และยังต้องพักฟื้น ข้าคิดว่าการเป็นหัวหน้าของกองกำลังผสมก็เหมาะสำหรับข้าดี ท่านจางเราเป็นพวกเดียวกัน การพูดแบบนี้เหมาะสมไหมนะ